ฝันเฮานอนอยู่พี้เด้
ค่ะ
เฮานอนอยู่พี้แต่ว่าเฮาฝันไปเฮือนเจ้าของเฮือนหลังใหญ่นั่นล่ะ
ค่ะ
ว่าเอ้า เป็นหยังล่ะบาดนี้หมู่เพิ่นได้เฮ็ดบุญออกพรรษาเป็นหยังล่ะฮึ คือพากันไปกินเหล้าเมาแท้ว่าจั่งซี้นะ
อืมค่ะ
บาดนี้ลูกนั่นก็ว่าฮึ แม่ อีพ่อล่ะก็จะแม่นเมาคักเดะล่ะ เมาแฮงมันว่า
อืม
อีไม้น่ะล่ะมันว่าพ่อมันน่ะเมาอยู่เขาออกพรรษา
ค่ะ
นี่อยู่ในวัดเฮานี่ล่ะ ในวัดบ้านเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ลูกเฮาก็มาเด้เฮียใหม่น่ะ
อืม
พูนเขาอยู่พุ่นอยู่ไกลว่าซั่นก็ฝันเห็นเขาเบิ่งนี่
ค่ะ
ก็อยู่เทิงเฮือน รูปพ่อมันรูปบักเหลื่อมก็อยู่เทิงเฮือน
ค่ะ
ผู้เสียชีวิตไปแล้วนั่นมีแต่ผู้เสียชีวิตไปแล้วเบิด ทั้งพ่อทั้งลูกเด้
อืมเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
เสียชีวิตไปแล้วสองคนแม่นบ่เขาก็ว่าเฮ้ยอีแม่อันนี้พ่อแล้วก็มีแต่ฟ้อนฟ้อนว่าซั่นว่าเอาฟ้อนก็สร้างเขาเถาะให้เขาม่วนแหน่
ค่ะ ค่ะค่ะ
จักหน่อยมันก็มาดอกอะ เมาใจมันเมาคักบาดนี้ทั้งน้องก็นอนทั้งเปิง เท้า อีไม่ ครับมันว่ามันขับอยู่ได้ เป็นหยังบักหลาคือมานอนจังซี่ล่ะลูกหึอยากนอนนอนนี่ล่ะแนมนั่นนอนในอันใต้ใกล้ๆอันบันได
อืมค่ะ
พ่อใหญ่ อีพ่ออันคิดกะนอนอยู่นี่ก็สร้างเพิ่นมันบ่
อ๋อค่ะ
บ้านนี่ เฮียม่วนนั่นกะนอนในเปิงแคมอันพ่อเพิ่นเสียชีวิตน้องเพิ่นเสียชีวิตนอนเฮ็ดหล่อง
ค่ะ
กูบ่อยากกินข้าวบ่เขาก็ว่าจังซี่เนาะ
ค่ะ
ก็ว่ามีบุญแม่นบ่บ้านเฮาออกพรรษาแม่นบ่
ค่ะ
เฮาน่ะก็จังหายแล้วฝันก็ฝันต่อเนื่องเลยเฮ้ยนะ เออแล้วบ้านนี้ บ้านนี้เฮาก็ว่าเฮ้อก็สั่นก็ลงมาอันกินข้าวบ่ นอนอยู่นี่ล่ะว่าซั่นว่า
อืม
บ่นอนบ่มากินข้าวก็สร้างก็ตามนอนเฮ็ดลองอ้ายนอนข้างเปิงขึ้น บันไดอันเทิงเฮือนเฮาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เทิงเฮือนมันมีสองชั้นแม่นบ่เทิงๆแม่นบ่
ค่ะ
น้องมันนอนหั่น อ้ายมันนอนนำมันพ่อมันในลูกพ่อนำน้องมันสิผู้เสียชีวิต
ค่ะ
เฮาเอิ้นจั่งใดเพิ่นก็บ่มาเพิ่นนั้นอยากนอนแฮงเพิ่นว่าอยากนอนก็นอนแล้วก็สั่นก็สั่นก็อันคันว่าจั่งซั้นก็แล้วเด้อก็สั่นกูสิกินข้าวเฮ็ดกินข้าวก็อยู่เรือนหลังนั้นล่ะกินข้าวแล้วเรียบร้อยจักไผมาเอิ้นบัดเออนอนนอน
ค่ะ
จะตื่นแล้วบ่ว่าซั่นเอ้าสิตื่นอีหยังกูก็ตื่นน่ะตัวกูมานึ่งข้าวกินจนสิอันแล้วแล้วว่าซั่นว่าก็ฮู้เมื่อ
กันมาเอิ้น ผู้ชายหรือผู้หญิงเพิ่นมาเอิ้น
ก็ผู้หญิงล่ะเนาะ
อ๋อค่ะ
ผู้หญิงเด้มาเอิ้นน่ะให้เฮาลุก
ค่ะ ค่ะ
ลูกเฮาก็ นึ่งข้าวนึ่งหยังแล้วแล้วเฮาก็กินข้าวอยู่เรือนเฮานั่นล่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่เฮา43
43บ้านเลขที่เนาะ
บ้านเลขที่นั่นล่ะเรือนหลังใหญ่น่ะ
อื
43
มค่ะ
43 ก็เอาตัวนั้นมาใส่ติล่ะผู้หญิงมาถามเฮาน่ะ มาบอกมาเอิ้นเฮาน่ะ
ค่ะ
ส่วนโต
ก็เอาใส่ติล่ะ
ส่วนโตของป่านี้ผู้หญิงนี่เป็นหาบ่
เป็นห้าแล้วเฮามีแต่ว่าเป็นห้า
อืมค่ะ
คือผู้ชายมันสิเป็นห้าเป็นหกอยู่บ่น้องเฮาจั่งใดแล้วก็ว่า ลูกอ้ายกับน้องมันก็เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่เดะล่ะค่ะ เลขก็เลขกันพี่เลขน้องอยู่ได
ค่ะ
แม่นบ่
อ้ายกับน้อง
เอออ้ายกับน้องอ้ายนอนอยู่ทั้งพี่ทั้งเปิงพี่
ค่ะ
ทั้งพ่อมันนั่นเสียชีวิตทั้งกับน้องมันก็เฮียใหม่โอ้เฮียบักม่วนโอ้บักเหลื่อมนั่น
ค่ะ
เออ มันมีรูปอยู่หันเบิดพ่อมันก็อยู่หันลูกมันก็อยู่หันเฮาเอาไปไว้ทั้งเฮือน ทั้งเฮือนใหญ่พุ่นน่ะ
ค่ะ
เออ บาดนี้ผู้ชื่อคิดนั่นก็อยู่ทั้งเฮือนคือกัน
แต่ว่า อืม
อยู่หันเบิด อยู่ทั้งเฮือนเบิดพวกที่เสียชีวิต รูปนั่น
ค่ะ
เออ โตสิว่าจั่งใดเฮาว่าเลขมันก็
แต่ว่า
มีน้องมีอ้ายมันก็สิเป็นเลขน้องอ้ายก็ได้ แม่นบ่ ผู้หญิงเอิ้นน่ะเฮาก็ว่า ผู้เลขห้าก็ได้เลขที่เฮามัน43
ค่ะ
หมู่เก้า43
943
943บ้านเลขที่นั่นได้
ค่ะ
เออ แม่นคนนั่นอยู่หันนั่นบ้านเลขที่นั่น มีคนอยู่ ก็สามคน ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงสองคือเก่า
ค่ะ
แม่น นั่นเห็นบ่ผู้หญิงมันสิเป็นห้าก็ได้เป็นสี่คือว่านั่นล่ะ
แต่ว่าผู้เพิ่นเสียชีวิตบ่ตีเอาค่ะ
ที่เอาอันผู้เสียชีวิตน่ะบ่
ค่ะ
บักเหลื่อมนั่นมันเสียชีวิตนั่นตั้งแต่พ.ศ.เท่าใดล่ะฮึเฒ่าฮึข้อยล่ะหั้นนะ มันได้21 22ปี เออตีเอาก็ได้ พ่อมัน37ปีตาย เอาตัวนี้นำก็ได้
37
เออ 37
37 37 27
เออ
คันเพิ่
ค่ะ
ตัวนี้น่ะ
นตายก็เอาศูนย์ใส่ก็ได้เนาะ
ค่ะ
เออเพราะว่ามัน
คันเลขสามโตว
มีศูนย์นั่น พ่อกับลูกมันก็นอนอยู่ทางหั้น
ค่ะ
ผู้บ่คิดน่ะก็เสียชีวิตแล้วก็อยู่หั้นคือกัน
ค่ะ
อืม
อยู่นำกันเบิด
ค่ะ
เออ เฮาน่ะนะ เฮาก็เลยว่าเลขนั่น คันฝันจั่งซี้น่ะ เฮาก็ว่าเลข อ้ายน้องแหล้วฮือมันบ่แม่นบ่ฮือจะจั่งใด
คุณแม่สิตีเป็นตัวใดคุณแม่
เลขอ้ายน้องนี่เนาะ
เลขอ้ายน้องนี่เฮาว่า 534
534
534เนาะ
ค่ะ
534
ค่ะ 534
แม่น
บาดนี้พูดถึงเรื่องอายุคนตายนี่ในความฝันนี่มันก็คนตายหลายคนเนาะ
เออ
คนตายหลายคนคันเราสิเอาอายุเบิดทุกคนก็คือสิบ่แม่นดอกเนาะคุณแม่เนาะเพราะว่าหลาย
มันก็หลายเนาะ ค่ะ
คันสิเอาก็เอาบ่เป็นหยังเอา
คนแม่นบ่
ค่ะ
พ่อมันติเพราะว่า37ปีเลาตายนี่จ้ะ
อื มค่ะ
เออ
อืม
อายุ
เออ
อันพ่อใหญ่เนาะ
เออ
37ปีเนาะคุณแม่เนาะ
37ปี เออคันโตอยากเอาใส่อันศูนย์ก็เอาศูนย์ใส่ก็บ่เป็นหยัง
เพราะว่าคนตายเนาะ
เออ
ก็ต้องเป็นศูนย์
เป็นศูนย์30ก็ได้ก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
307 เนาะ
307 ไปจั่งซี้เนาะ
เออก็จั่งซั้นติ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ ง่ายๆเลยเดะนี่
ค่ะเรื่องราวความฝันของป่ามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
อืม บ่อีหล่าส่ำนี้ล่ะลูกหล่า
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะชม
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่นวลเนาะค่ะเนาะ534ค่ะ
ะ
อายุผู้ที่เสียชีวิตสามีเก่าเพิ่นเนาะ37ปีค่ะตอนเพิ่นเสียชีวิตค่ะ หรือจะเอาเป็น037ก็ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนตายนี่เป็นศูนย์เพิ่นว่าเอาใส่กับอายุสามีเก่าเพิ่นเป็น037ค่ะประจำงวดวันที่16ตุลาคมพศ2567ค่ะโชคหมานกับตัวเลขของแม่นวลเนาะค่ะเนาะ534 37ปีนี่เป็นอายุคนตายแล้วก็037ค่ะโชคหมานกับตัวเลขของแม่นวลค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างหนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ